หนูก็ติดนะครับ
แต้มสวยครับ ของเรา
It's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ วิถีอีสาน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้จะพามายามหนูนะครับ อันนี้ก็เป็น หมายเก่า เคยมาดักแล้วนะครับ ได้ตัวไป เยอะอยู่ แต่มาดูร่องรอยแล้วเหมือนมาอยู่ใหม่ แล้วก็มาดู เป็นหมายป่ากล้วย หมายรวมหนูรวมนะครับ เพราะว่า ข้างๆก็เกี่ยวทัว แล้วก็มีบางที่ก็ไถแล้ว เราจะไปดูกันนะ โอ
หนูก็ติดนะครับ
้แต้มสวยครับ ของเราวันนั้น <laughs> ตรงนี้เรามาไม่ติดนะครับ วันนี้ ของพานบอยครับ เรียบร้อยครับ หมายสวยครับ ทางดีครับ
ลากลงมายาวเลยว่ามันตายตรงนี้ จากตรงนู้นอ่ะจากตรงนู้นอ่ะ
เชือกมันยาว
ลงมาตายนี่เลยนี่
โอ้เป็น
หนูพุกเออหนูแผงเฮ้ยหนูพุกใหญ่
หนูหนูพุกใหญ่เป็นลูกหนูแผงนะครับเนี่ย ไซส์ใหญ่ครับไซส์สวยเลยครับ หมายดีครับหมายนี้ เราอุตส่าห์มาถางให้ แต่สู้เหยื่อหกจีไม่ได้ครับ
นะครับพานบอยโชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อย
นี่ครับ
โอ้แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว
พอจะคั่วแล้วครับ ต่อไปเราจะลงคลองแล้วนะครับ
ลงลงตรงนี้นะครับ
โอ้โห หัวทิ่มเลยนะครับนี่ ลงข้างกลับด้วย
โอ้โดนกับงูนะครับทีนี้
โอ้โห
ตอนนี้รัดฟาวล์แล้วครับ
หน่วยย่านฟาวนะครับ
หลอดนะครับ
เหยื่อหาย
เราไม่ได้เอาสลิงมานะครับ ถ้าเที่ยวหน้าเอาสลิงมาเราจะดัก ตรงริมสระนี้ให้ดูนะครับ เนื่องจากมันชันมากครับ ประมาณ
โอ้โหเสียงกบร้องดีจังเลยครับ
ห้าเมตรนะครับ ความลึกนะครับ
เออคันสุดท้ายแล้วครับหมดแล้วครับ
โอ้
ต่อไปเป็นของผมนะครับ นี่เลยเราจะลงไปข้างล่างนี้ครับ แล้วคุณจะลงยังไงวะเนี่ย แล้วผมจะลงไงครับ นี่ครับ เราก็ลงมาแล้วครับ กับของเราก็ยังอยู่นะครับ นี่ นี่อีกหลังครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ยังอยู่ดีนะครับ นี่ ผมก็จะขึ้นแล้วนะครับ
มันแล้วรอยขุดใหม่ๆนะ
นี่ครับโอ้โห
แต่รูนี้ก็มีแต่
รูนี้ก็ยังไม่ติดนะครับ
มันออกรูไหนไม่รู้
ยังไม่ติด
ยังไม่ออก ไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะมีตรงนี้นะครับ
สวยๆตรงนี้ครับ
เราไม่กล้าลงนะครับตรงนี้ <laughs> มันอันตราย
ดักด้วยเลย
ดักดิ
ข้างบนไม่ดักแล้วไง
หมดแล้วสี่หลังเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแล้ว
ดักข้างบน
ตอนนี้เราก็ลงคลองนะครับโอ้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 
ที่หน้าสุวัสดิ์จัดให้จ๊ะ
ดูเหมือนว่า เราจะตกของนะครับ
ก็ ยังเหมือนเดิม
โอ้ยังอยู่นะครับยังอยู่ ใช่ไหมมันนะ ยังอยู่นะครับ
งานดักเราก็ รอบกลางคืนแล้วก็ หมดแล้วนะครับ วัดคลิปตัวพีพี
เอาเราก็จบคลิปเพียงนี้นะครับหมายนี้เราได้
เดี๋ยวมาสรุปยอดอีกทีนึงครับ
แล้วหนูสองแต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสรุปยอดนะครับ นี่ครับเราจะสรุปหนูให้ฟังนะครับนี่ เราก็ไซส์สวยงามครับพอกิน นี่ก็จะเป็นน้ำยา หกจี ของลุงจางอิสระนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ